เรื่องย่อละครเรื่องยัยปลาไหลกับนายไฮโซตอนที่ 17 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 เรื่องวุ่นยังไม่จบ ปลาจากหมู่บ้านเวียงหนองหล่มก็ถูกพ่อค้าตีกลับ เพราะมีสารเคมีเจือปน ถึงคราวที่กำนันคำป้อ รับบทโดยอาเกรียง เกรียงศักดิ์ จะต้องหากิจกรรมเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือกลับมา กิจกรรมนั้นก็คือการประกวดธิดาปลาไหลเผือก แต่ปัญหาก็คือใครจะลงประกวด ฟ้ามุ่ยรับบทโดยหญิงอาณาดาจำใจต้องเข้าประกวด แต่ทางด้านจุ๊บซึ่งรับบทโดยแนตตี้นาตาชาไม่อยากให้ฟ้ามุ่ยได้ดีกว่าตน จึงได้อาสาลงประกวดด้วย ผลปรากฏว่าฟ้ามุ่ยชนะเลิศ จากเมนูพื้นๆที่ยายเคยสอนให้ จุ๊บโดนป้าเอื้องรับบทโดยนกวนิดาดุว่าไม่เคยเอาชนะฟ้ามุ่ยได้เลย จุ๊บจึงเกิดอาการน้อยใจและหนีไปนั่งร้องไห้คนเดียว ฟ้ามุ่ยเข้ามาคุยกับจุ๊บว่าคนเราเก่งไม่เหมือนกัน สิ่งที่จุ๊บทำทั้งชงกาแฟ ดูแลร้านของป้าเอื้องทั้งหมดนั้น ฟ้ามุ่ยเองก็ทำไม่ได้ ทั้งสองคนเข้าใจกัน จุ๊บได้เห็นคุณค่าของตัวเองและเข้าใจฟ้ามุ่ยมากยิ่งขึ้น ติดตามรับชมละครเรื่องยัยปลาไหลกับนายไฮโซ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus